ท่าน
นี่นะคะทุกคน
ณัฐพลธนสมบูรณ์ครับ
บอกแล้วว่า
ผู้สมัครสบจ
ไม่ได้เสียยี่ห้อ
เขต 1 พนมทวน
ขนาด
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ตั้งใจจะใส่มันต้องได้ใส่สิ
และท่านผู้นี้
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
นอกจากคล้องมาลัยแล้วต้องกล่าว
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ต้องได้ใส่เดี๋ยวเสียฤกษ์หมด
ให้โอวาทกับนาคพร้อมทั้งขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ นั่นก็คือคุณคำรณเบญจภาค นายกเทศมนตรีตำบลหนองหวายเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
หนาวนั่งบนรถนู่น มาเจอเด็กๆน้องๆน่ารักน่ารักทุกคนเลย
รับมาลัย คล้องกับนาค พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทและขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ
แดนเซอร์ก็สวยๆมืออาชีพมากบอกเลย
เชิญครับ
นี่แหละของเราเมื่อก่อนแดนเซอร์ สอนก็ไม่ค่อยจำกัน เนี่ยดูเขา คือแบบเขา เป็นมืออาชีพอ่ะ
ครับขอบคุณพิธีกร
เป็นมืออาชีพมากๆอ่ะ
ท่าน ผู้สมัคร
ชุดนี้ลงชุดนั้นขึ้นคนดูแลชุดคนหนึ่งอะไรแบบนี้
สมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเขต อำเภอพนมทวน
แล้วก็ ช่วยกันแบบ
ท่าน
น่ารักอ่ะ
รัตพลธนสมบูรณ์
นี่แหละ
ท่าน กำนันสมยศ พรหมชนะ
พี่ถึงแบบ
กำนันตำบลลางหวาย
ถอดใจไม่อยากทำเพราะอะไร
ท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้าน
คุมลูกเองคุมไม่อยู่
ท่าน รองนายกเทศมนตรี
นับภาษาอะไรไปคุมลูกชาวบ้านนะจริงไหม
ท่านสมาชิกสภาเทศบาล
ทำไปบ่นไป
ท่าน คณะครูบาอาจารย์
ทำไปบ่นไปสไตล์
ทหาร ตำรวจ
เจ๊เตือน
และแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มา ร่วมงาน
ไม่ได้ไม่ได้เวทีใหญ่แบบนี้ฉันต้องจัด
อุปสมบท ในค่ำคืนวันนี้ครับก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพทั้งสอง
แต่คนเยอะเนาะ
ที่ได้
คนเยอะมาก
จัดงาน
แต่โดนลำบากอ่ะมันในทุ่งนาน่ะเขาจัดในทุ่งนาแล้วทีนี้
บวชให้กับ ลูกชายในค่ำคืนวันนี้ก็ ดีใจกับเจ้าภาพด้วยเห็นแขกท่านผู้เกียรติทุกท่าน
ใครจะลุกมาเต้นคือต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
มากันอย่างมากมายก็ถือว่า งานนี้
นี่ทุกคนดู
แสดงว่า
ไอ
แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็ให้เกียรติกับเจ้าภาพ
คือแบบมัน
เป็นอย่างสูงครับก็
แก่ไม่แก่มันก็อยู่ตรงนี้แหละตัวเองดูสิ
เมื่อ เจ้านาค
ใส่ท้ายเข็มเฉยเลยนะคะผม
ก็จะขอสอนเจ้านาคนิดเดียวว่าเมื่อ
ไม่แก่นะคะไม่แก่ไม่ว่างแก่ไม่เข้า
ตั้งใจจะบวชแล้วก็ขอให้
พอโบถึงไม่ได้
ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะบวชน้อยหรือบวชมากไม่สำคัญก็ขอให้ ตั้งใจเพื่อบุญกุศลที่ได้บวชในครั้งนี้ให้กับ บิดามารดา
อ้าวพอโบแล้วไม่เข้าเฉย
ครูบาอาจารย์และ
ใช้โทรศัพท์แล้วมันไม่พอดีใส่คอนแทคแล้วคอนแทคมันมองไกลไง
ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้ได้ ร่วมบุญ
แล้วพอมองใกล้มันก็ไม่เข้าไม่เข้า
ให้กับเจ้าภาพในวันนี้ด้วยครับก็
มันไม่มองไกลอ่ะ เข้าแล้วเนี่ยเห็นไหม
ท้ายที่สุดนี้ก็จะขอ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ บุญญาบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ หลวงพ่อบุญเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาว อำเภอพนมทวนให้ความเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้
อุ้ยนี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นนิ้ว
เจ้าภาพ เจ้านาคและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มา
ผ้าถุงไหมลูก
ร่วมงานบุญในค่ำคืนวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ จะนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านนายกคำรณเบญจภาสนายกเทศมนตรีตำบลรางหวาย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวแม้ว่ากล่าวขอบคุณแขกไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเจ้าภาพก็ต้องกล่าวขอบคุณด้วยตนเองด้วย และนาคเอง
แล้วนี้ต่อไป คือ คิวใคร
คุณพ่อมีอะไรในใจจะกล่าว ขอบคุณท่านผู้เกียรติเชิญคุณพ่อก่อนครับ แม่ใหญ่ดี แต่ผม
ในนามของเจ้าภาพ ก็ขอขอบคุณแขก
เดี๋ยวค่อยดูนะคะว่ามันอ
ผู้มีเกียรติ ทุกท่าน
ลังหรือไม่อลังนะคะ
ที่มาร่วมงานในวันนี้
นี่เรา ไว้เฉยๆก่อนนะคะเอาพอได้ขึ้นใส่ขึ้นเวทีก่อน
ขอบคุณครับ
เอานั่นแล้วก็อย่าเดินมาเลย เอาไปเยอะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งที่รางหวายและนครปฐม
ผ้าทุ่งก็มี คือแบบที่ มันแบบขลุกขลักขลุกขลักในทุ่งนาเขาจัดในทุ่งนา
ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฉันไม่สนที่ตรงไหนฉันก็ไม่สนจะ ทำชุด ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น
เยี่ยมฮะ ไฟแรง นะครับ เริ่มต้นด้วยการกล่าวคำขอขมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ กล่าวขอบคุณแขกผู้เกียรติมีอะไรอยากจะพูดตามสบายไม่ต้อง
แต่มันจะ วางลำบากนิดนึง
คิดมากไม่ต้องเกรง เริ่มต้นกล่าวคำขอขมา
กายกรรมวจีกรรม
ที่นี่ค่าตัวแดนเซอร์เท่าไหร่
การอันใดที่ข้าพเจ้าได้ตกลงมาพลาดพลั้งต่อหน้าก็ดี
น้องเนย
ลับหลังก็ดี
ค่าตัวแดนเซอร์เท่าไหร่ที่นี่
รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี
ค่าตัวแดนเซอร์
โปรดจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและปฏิโยโหตุ
แถวสุราษฎร์
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานผมในวันนี้
เดี๋ยวนี้ขึ้นนะพัน แต่ต้องมีฝีมือนะ
และก็ช่วงนี้ก็คือก็เรียนเชิญ
แต่ถ้าว่า เด็กๆหน่อยก็ 500
มาร่วมอุปสมบท
แต่พันนั้นก็ไม่ได้เด็ก
เวลา 8 นาฬิกาครับ ขอพี่น้องเจ้าภาพครับ
ไม่ได้เด็กหมดหรอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้านาคและคุณพ่อคุณแม่และแม่ใหญ่ขอบคุณ
เออ
อย่างสูงทีเดียว เชิญคุณพ่อคุณแม่และ
นี่ได้แย่งแพมเพิร์สแม่ไม่ใช่เคยใส่
แม่ใหญ่และนาคไป ทักทายท่านมีเกียรติตามอัธยาศัยเชิญครับ
แล้ว เออน้าเนี่ยไม่ใช่เคยใส่แพมเพิร์สแล้วทีนี้ก็แบบมันเหมือนเป็นนิ่วอ่ะอ๋อแล้ว
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงภาคใต้เลย
ใช่แล้วทีนี้ก็เลย
สาวใต้อยู่จังหวัดไหนครับ
ใส่แล้วก็
อยาก
หลายครั้งแล้วเนี่ย
จะถามว่าสาวใต้ที่ร้องเพลงมาเดียวเอาเคยมาคว้าเขาเอามาคว้าผมใช่ไหม
เยี่ยวเลย
เคยผมชอบ ตำน้ำพริกก็ร้อย
จ้า
เดี๋ยวมีโอกาสคุยกันข้างหลังว่าไงครับ
โอ้โห ครับผม
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับวันนี้ผิดพลาดประการใดผมนายนิคมสุขทองทำหน้าที่เป็นพิธีกรถ้าผิดพลาดขออภัยและก็ ในฐานะปีใหม่ยังมีทันอยู่นะวันนี้วันที่ 17 18 ก็เอาเป็นว่า ปีเก่าๆเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไป เขากันบอกกันเสมอเลยว่า วันนี้เรากินเหล้าก็กินไปเถอะ เดี๋ยวพอวันปีใหม่แล้ววันเกิดนี่ก็อวยพรให้เราร่างกายแข็งแรง ฉะนั้น
ก็คือจะกินไปก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาก็อวยพรให้แข็งแรงเอง
ใช่
โอ้ย
แล้วก็คืนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้ท่านสุขกายสบายใจอย่าได้รีบกลับได้รำวงย้อนยุคกันสถานที่อย่างนี้ได้หนุกหนานกันแน่นอน ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือกับพิธีกรสุดหล่อด้วยนะครับผมโอ้โห
ว่าเดี๋ยวต้องถอดรองเท้านะคะ
คารมคมคาย
เล่นไม่ได้หรอก
ยุคนี้อยู่กับพวกเรานะครับสาวเสียงสักนิดหนึ่งขอเสียงสาวโสดยังอยู่ไหมจ๊ะสาวโสดขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยเงียบกริบกันเลยทีเดียว ช่วงนี้ เดี๋ยวสาวต่อกับพวกเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่มาสนุกกับพวกเราในช่วงรำวงอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมอยู่พวกเราน้องทรายคอมโบครับ
พี่สาวผม
อ๋อรู้จักสนิทกันด้วยเหรอ
เมียพี่ทิพย์เมียพี่ฉัน
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวคุยกันนิดเลยแกงแย่กันเล่น
<laughs> เออแกล้งแย่กันเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร
เอานี่ฉุด
ทำทำ
เตรียม
ทำเองค่ะ
อ๋อทำเองกัน
ค่ะ
โอ้เก่ง
เท
ก็แฟนผีนี่ก็นี่เป็นกับน้องไพศาลดิ
ไม่ใช่ค่ะไอ เจตีก้องอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะปฏิ
ครับครับ
ทีหลังจ้างมาเล่นเดี๋ยวนี้กันแล้วเลยได้เจอกันบ้างแล้ว
ผมนิคม
<laughs> ค่ะ เล่นติ๊กต็อกเล่นเฟซไหมอะคะ
มีครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ที่ตากลอง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เลิกแข่งขันกันเถอะนะ ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิก
เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้าฟ้า
คน ได้เจอไปฝันจนคนยังเย้ยเรา ถึง เราขอค่าเราเพียง ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล